ในความสัมพันธ์ความรักไม่ได้วัดด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำ และคนฉลาดในความรักจะรู้ว่า การเคารพและให้เกียรติคือพื้นฐานของหัวใจที่แท้จริง ทุกวันนี้ความรักเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหา แต่ในขณะเดียวกัน ความรักก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะมันต้องการมากกว่าความรู้สึกดีๆ แต่ต้องการความเข้าใจ การเสียสละ และการเคารพซึ่งกันและกัน และนี่คือหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันใน อี พี นี้ สามสิ่งที่สุภาพบุรุษฉลาดจะไม่ทำกับผู้หญิง คุณเคยสงสัยไหมครับว่า อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถเป็นที่รัก และเคารพได้ในสายตาของคนที่เขารัก สุภาพบุรุษที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่คำพูดหรือภาพลักษณ์ภายนอก แต่เป็นการกระทำที่เขาเลือกทำ และสิ่งที่เขาเลือกจะไม่ทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนสำคัญในชีวิตของเขา ในปรัชญาจีนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ปกครองแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องบังคับ แต่ใช้ความเข้าใจและความเคารพ เช่นเดียวกันในความสัมพันธ์ สุภาพบุรุษที่ฉลาดเลือกที่จะสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการให้เกียรติและการเคารพ ไม่ใช่การควบคุมหรือการดูถูก หัวข้อวันนี้จึงสำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้วิธีปฏิบัติต่อผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังเป็นการสำรวจความเป็นสุภาพบุรุษ และความฉลาดทางอารมณ์ในตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานของความรักที่ยั่งยืน และความสัมพันธ์ที่แข็งแรง เรามาเริ่มต้นสำรวจสามสิ่งที่สุภาพบุรุษฉลาดไม่มีวันทำกับผู้หญิงกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่ดูถูกหรือทำลายคุณค่าของเธอ สุภาพบุรุษที่แท้จริงเข้าใจดีว่า คำพูดหรือการกระทำที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกด้อยค่า ไม่เพียงแต่จะทำลายจิตใจของเธอ แต่ยังลดทอนคุณค่าในตัวตนของเขาเองด้วย การดูถูกหรือทำลายคุณค่าไม่ใช่สิ่งที่คนฉลาดทำ แต่เขาเลือกที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมให้เธอเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ในปรัชญาจีนเคยกล่าวไว้ว่า หินลับมีดที่ดีที่สุดคือคำพูดที่ให้กำลังใจ สุภาพบุรุษจึงต้องเป็นผู้ที่มอบคำพูดที่ช่วยให้คนที่เขารักเติบโตและแข็งแกร่ง ไม่ใช่กดดันหรือทำให้เธอรู้สึกไร้ค่า แม้แต่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาจะเลือกใช้ถ้อยคำที่ปลอบโยน และสร้างความมั่นใจให้เธอกล้าก้าวไปข้างหน้า เหมือนดอกบัวที่เบ่งบานในโคลน สุภาพบุรุษรู้ว่าความงามที่แท้จริงของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอก แต่อยู่ที่ความพยายาม ความอดทน และจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง เขาจะไม่ยอมให้คำพูดหรือการกระทำของตัวเองมาทำลายสิ่งเหล่านี้ แต่จะเป็นผู้ที่ช่วยหล่อเลี้ยง และสนับสนุนความงามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังคำกล่าวที่ว่าการยกย่องคนอื่นไม่ได้ทำให้เราต่ำต้อย แต่ทำให้เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาของคนรอบข้าง การเคารพในคุณค่าของผู้หญิงจึงเป็นสิ่งที่สุภาพบุรุษฉลาดต้องถือมั่น และเลือกปฏิบัติในทุกวัน ข้อที่สอง ไม่ควบคุมชีวิตของเธอ สุภาพบุรุษที่แท้จริงรู้ว่า ความรักไม่ใช่การกักขังหรือการควบคุม แต่คือการให้พื้นที่และอิสระแก่คนรักของเขา การควบคุมชีวิตของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเล็กน้อยเช่นการเลือกเสื้อผ้า ไปจนถึงเรื่องใหญ่เช่นการเลือกอาชีพหรือเพื่อนฝูง ล้วนเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ และทำลายความมั่นใจในตัวเธอ ปรัชญาจีนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า อย่าพยายามจับจองสายลมที่พัดผ่าน แต่จงเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับความเย็นสบายของมัน สุภาพบุรุษจึงเข้าใจดีว่าการปล่อยให้คนรักได้เป็นตัวของตัวเอง คือการแสดงความรักในรูปแบบที่ทรงพลังที่สุด เมื่อผู้หญิงได้รับอิสระในการตัดสินใจ เธอจะเติบโตในแบบที่งดงามและแข็งแกร่ง สุภาพบุรุษที่ฉลาดจึงเลือกที่จะเป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ผู้ควบคุม เขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการกำหนดกรอบให้กัน แต่เกิดจากการให้พื้นที่สำหรับการเติบโตและพัฒนาร่วมกัน เหมือนต้นไม้ที่ต้องการทั้งแสงแดดและลม สุภาพบุรุษรู้ว่าคนรักของเขาต้องการทั้งการดูแลและอิสระเพื่อที่จะผลิบานเต็มที่ การเคารพเสรีภาพของอีกฝ่ายจึงเป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนและมั่นคง ปรัชญาจีนยังกล่าวอีกว่า น้ำที่ไหลลื่นอิสระย่อมสร้างแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ ฉันใดความรักที่ให้เสรีภาพย่อมนำมาซึ่งความมั่นคงและความสุขอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นสุภาพบุรุษจึงเลือกที่จะเป็นลมใต้ปีก ไม่ใช่พันธนาการที่กักขัง เขาเชื่อในพลังแห่งการเติบโตของอีกฝ่าย และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างในทุกเส้นทางของเธอ ข้อที่สาม ไม่ละเลยหรือทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไร้ความสำคัญ ไม่มีอะไรจะเจ็บปวดไปกว่าการถูกละเลย หรือทำให้รู้สึกว่าไม่สำคัญ สุภาพบุรุษที่แท้จริงเข้าใจว่า ความใส่ใจที่ดูเหมือนเล็กน้อยในสายตาเรา อาจมีความหมายมหาศาลในหัวใจของผู้หญิง การละเลยไม่ใช่เพียงแค่การขาดการกระทำ แต่คือการไม่ให้คุณค่าแก่เธอในจุดที่เธอต้องการที่สุด ปรัชญาจีนโบราณกล่าวว่า หยดน้ำที่ตกซ้ำๆสามารถหลอมแกร่งหินได้ สุภาพบุรุษจึงรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความรักในอดีต แต่มาจากความใส่ใจในปัจจุบัน ความใส่ใจของเขาอาจหมายถึงการรับฟังการพูดคุย หรือแม้แต่เพียงการอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอต้องการที่สุด สุภาพบุรุษที่ฉลาดจะไม่ปล่อยให้ความเร่งรีบในชีวิตมาเป็นข้ออ้างที่จะละเลยคนสำคัญ เขารู้ว่าการให้เวลาไม่ใช่เพียงการอยู่ร่วมกัน แต่คือการสร้างความหมายและความทรงจำที่มีค่าร่วมกัน เขารู้ดีว่าการละเลยไม่เพียงทำให้ผู้หญิงรู้สึกไร้ความสำคัญ แต่ยังค่อยๆบั่นทอนความสัมพันธ์ในระยะยาว ดังคำกล่าวที่ว่า ความรักไม่ได้วัดด้วยคำพูด แต่วัดด้วยความใส่ใจที่ไม่เคยขาดหาย สุภาพบุรุษจึงรู้ว่าความรักคือการแบ่งปันไม่ใช่การปล่อยผ่าน ความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งที่ต้องใส่ใจ ดูแลและหล่อเลี้ยงอยู่เสมอ เหมือนกับดอกไม้ที่ต้องรดน้ำทุกวัน สุภาพบุรุษที่แท้จริงจะไม่ลืมใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆของความสัมพันธ์ เพราะเขาเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่โต แต่เกิดจากความใส่ใจในสิ่งเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ และสุดท้ายนี้จงจำไว้ว่า ในโลกนี้เราทุกคนต่างแสวงหาความรัก แต่สุภาพบุรุษที่แท้จริงจะรู้ว่า ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่การครอบครองหรือการควบคุม แต่อยู่ที่การสนับสนุนให้เกียรติ และทำให้กันและกันเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ความรักที่แท้จริงคือการเข้าใจในความแตกต่าง และการเรียนรู้ที่จะเติบโตไปด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้ในความสัมพันธ์ แต่เป็นเรื่องของการเดินเคียงข้าง และสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกัน สุภาพบุรุษที่ฉลาดจะรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการให้ แต่คือการแบ่งปันในทุกแง่มุมของชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากการเป็นฝ่ายเดียวที่พยายาม แต่เกิดขึ้นจากการที่ทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยความใส่ใจ ความเคารพ และความเชื่อมั่นในคุณค่าของกันและกัน การสื่อสารและการเปิดใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้ความรักเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอให้เรื่องราวในวันนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในฐานะคู่รัก เพื่อน หรือคนในครอบครัว เพราะทุกความสัมพันธ์ล้วนมีคุณค่าในตัวเอง และจงจำเอาไว้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการสนับสนุนและปล่อยให้คนที่เรารักได้เติบโตในแบบที่เขาเป็น เพราะในความรักที่ยิ่งใหญ่ เราต่างทำให้กันและกันเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ